สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map อะไรไม่รู้นะครับใน Roblox map ยิงธนูนะ ฮะเสียงเหี้ยวะตกใจหมด เออ ไม่อะโดนไหม โดนนี่ไงโดน โอ้ย นี่ไงวัดความแม่นวัดความแม่นแม่นแม่นอะไรวะ มาดิอืมมาดิมาดิอืมมาดินี่โดนยิง มาดิอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะวิญญาณเฮ้ยเฮ้ยวิญญาณกู อืม มาดีครับน้อง มาดิยิงไม่โดน ยิงไม่โดนกูตะโกนแตกโดน นี่ฮะ โดนหนึ่งนะโดนหนึ่ง หนึ่งตัวละ สองตัวไหมสองตัวสามตัวยันเก้โคตรแม่นเลย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอฮะ
สี่ตัว ห้าตัวโอ้ยแม่นเกิน หกตัว เจ็ดไหมเจ็ด ไปเองนี่ไง เจ็ดตัว โอ้จบก่อนอะไรวะ